มาทายนิสัยกับเครื่องประดับชิ้นโปรดกันค่ะ ชอบใส่เครื่องประดับชิ้นไหนกันเป็นพิเศษบ้างคะ รู้หรือไม่เอ่ยว่าเครื่องประดับชิ้นโปรดก็สามารถบ่งบอกนิสัยของเราได้นะ หากใครชื่นชอบการสวมสร้อยคอเป็นพิเศษ นั่นหมายถึงเป็นคนชอบสันโดษ ชอบพึ่งพาตัวเองมากกว่าคนอื่น หากใครชื่นชอบการสวมใส่กำไล หมายถึงเป็นคนต้องการความรัก มีความจริงใจ และจริงจังกับการงานมาก หรือหากใครชื่นชอบการสวมใส่แหวน หมายถึงเป็นคนชอบเปิดเผย ชอบท่องเที่ยว เป็นคนโกรธง่ายและหายเร็ว และหากใครชื่นชอบการสวมใส่ต่างหู หมายถึงเป็นคนที่มีอารมณ์อ่อนไหว สุภาพเรียบร้อย และไม่ชอบทะเลาะกับคนอื่น แล้วเครื่องประดับชิ้นโปรดของคุณเป็นชิ้นไหนกันบ้าง สามารถคอมเมนต์บอกกันได้นะคะ พูนทรัพย์ อนุรักษ์ สืบสานเครื่องประดับไทย